คลิปชิลๆเพราะว่านี่จีขับรถอยู่คนเดียวเนาะในทริปนี้เราจะมีการไปซื้อที่ดินนะทุกคนจีเป็นคนไลฟ์สไตล์เยอะเล่าทำไม นับจะเป็นคนที่ทำอะไรเร็วมากชุบชับชุบชับชุบชับรีบอะเป็นคนรีบส่วนจีก็จะแบบชิลๆ
ชับชุบชับ ชุบชับ ชุบชับ
Good afternoon ครับทุกคนคลิปนี้จะเป็นคลิปชิลๆเพราะว่านี่จีขับรถอยู่คนเดียวเนาะ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา 15:40 นาทีนะครับก็คือกำลังจะขับไป ปราณบุรีครั้งนี้มาคนเดียวคือตลอด 5 ปีที่ผ่านมาคือไม่เคยแยกกับนับขับรถไปปราณบุรีเลยนี่คือเป็นทริปแรกจริงๆเพราะว่า จีจะไปกับเพื่อนก่อนแล้ว บังเอิญนับพรุ่งนี้ต้องไป hen night กับเพื่อนก็เลยต้องขับตามมาจะบอกว่าจริงๆแล้วเราในทริปนี้เราจะมีการไปซื้อที่ดินนะทุกคนมีโอกาสได้คุยกับบิวธนินที่ซื้อที่ที่300ยอดเราก็เลยบอกว่าเป็น neighbor กันดีกว่าว่ะ นั่นก็คือเหตุผลที่เรากำลังจะไปซื้อที่ดินนะครับที่ปราณบุรี แล้วก็ยังไม่รู้ซื้อมาทำไมตอนแรกอยากสร้างแบบบ้านพักตากอากาศแต่ก็เดี๋ยวดูอีกทีว่าเราจะทำอะไรไม่มีอะไรเลยคลิปนี้ก็คือตั้งใจแค่จะมาบอกว่าเราแยกกันขับมา ครั้งแรกใน5 ปีและคลิปนี้เหมือนจะเป็นคลิปแรกของปี 2024 ก็ Happy New Year ย้อนหลังนะครับทุกคนไม่รู้ on เมื่อไหร่น่าจะย้อนหลังพอสมควรเลยแล้วก็ <laughs> คือครั้งนี้พีคมากจริงๆคันนี้รถคันนี้มินิเนี่ยมันเป็นรถนับใช่ไหม แต่ว่าครั้งนี้กลายเป็นว่าจีขับคันนี้มาและนับกลายเป็นว่าต้องขับ SUV เพราะนับจะต้องเอาพี่แพนแพนเตอร์พูม่าแล้วก็ตัวใหม่ของเราคือทาโก้ไปฝากมาม่าจีโดยการที่ต้องใช้คันนั้นในการขนส่งเด็กๆนะครับ ก็เลยกลายเป็นจีขับคันเล็กและนับก็ขับคันใหญ่มาแล้วประเด็นคือ <laughs> ข้างหลังก็คือมีกีตาร์มีถุงกอล์ฟเต็ม รถก็คือนั่งได้มีความอึดอัดพอสมควร จากนี้เหลืออีก2 ชั่วโมงครึ่งเราจะไปถึงกันประมาณ 6:15 นาทีเดี๋ยวมาดูกันว่าระหว่างทางเราจะมีอะไรให้ทำบ้างไหม โอเค พูดรู้เรื่องปะ <laughs> รู้สึกแบบพอไม่มีนับแล้วพูดไม่รู้เรื่อง อ๋อจะบอกว่า300ยอดสวยมากนะทุกคนคือหลังจากที่เราได้ไปงานแต่งบิวกับธนินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่มันสงบแล้วมันก็มีความแบบไม่จอแจก็คือสงบ นั่นแหละ อ๋อลืมบอกว่านี่คือสีผมใหม่ด้วย จากร้านชื่อ Ashka นะครับ ASHKA ถ้าจำไม่ผิด ก็คือทำดีมากแล้วก็น่ารักมากแล้วรู้สึกแบบถูกใจมาก ตอนแรกกลัวๆอยู่ว่าแบบทำไฮไลท์แล้วจะแบบเข้าไหมจะดู เพราะบางทีแบบวันธรรมดาจีเป็นคนไม่ได้แต่งตัวอะไรเงี้ยกลัวว่ามันจะดูแบบ ดูโทรมหรือดูจืดไหมแต่ว่าทำมาก็รู้สึกว่าชอบมากนะดูมีอะไรมากขึ้นบอกไม่ถูกและนับก็ทำเหมือนกันนะครับนับก็ทำจากสีอ่อนไปเป็นสี น้ำตาลเข้มแล้วก็ยังมีไฮไลท์อยู่ก็คือเราตั้งใจทำให้มันเป็นเหมือนแบบประมาณว่าไฮไลท์คู่กัน อะไรประมาณนั้นขอไปตั้งใจขับรถก่อนนะครับทุกคน ไป โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาทุกคนมาอยู่ใน กล้องแทนไม่ใช่มือถือไม่ใช่มือถือเนาะแต่ว่าเหตุผลจริงๆที่แวะคือต้องทำงานแป๊บนึง เฮ้ยคุณนับสั่งมา โอเคกลับเข้ารถกันเถอะ โอเค ก็คือโอ้ไม่ได้โกนหนวดด้วย <laughs> ก็คือบอสใหญ่สั่งงานมานะฮะก็เลยต้องมาแวะปั๊มเพื่อทำงาน แป๊บหนึ่ง ตอนนี้กี่โมงแล้ว เพิ่งขับมาได้เดียวเดียวเองตอนนี้ 16.09 นะครับเพิ่งขับมาได้แป๊บเดียวแต่ว่า ต้องทำงานแป๊บนึง มันน่าเหนื่อยไหมกลายเป็นว่าเราก็จะถึงปราณบุรี ช้าลงนิดนึงนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้รีบอะไรนะวันนี้เป็นวันชิลๆนะครับ ปั๊บ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะถ่าย YouTube หนวดเฟิร์มเอาจริงๆเป็นคนหนวดขึ้นน้อยมากนะนี่คือแบบจริงๆมันคือนานมากแล้วแต่ว่าเป็นคนไม่ค่อยมีหนวดนะครับ เล่าทำไม ปั๊บ เอาจริงช่วงปีใหม่อย่างเงี้ยเราจีกับน้ำก็คือไม่ได้ไปไหนเลยช่วงปีใหม่ไปแค่แบบร้านเพื่อนอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าไม่รู้นะด้วยความที่เราอาจจะเป็นฟรีแลนซ์มั้งเราก็เลยไม่ได้เดินทางในช่วงที่คนเขาไปกันเราก็จะเลือกเดินทางช่วงที่เรารู้สึกว่ามันมีความสะดวกสบายเหมือนไม่ต้องไปแย่งใครกินนะเพราะเคยไปช่วงเทศกาลรอบนึงคือแบบว่าขับรถแบบ เหนื่อยอะ โอเคทุกคนเรามาออกเดินทางกันต่อแต่คราวนี้เราจะมีเพลงแล้วไปกัน จริงๆช่วงนี้ถ้ามีใครมีเพลงใหม่ๆแนะนำเข้ามาได้นะครับเพราะว่า ที่กันนับเป็นพวกฟังเพลงซ้ำๆซึ่งเพลงนี้ก็คือเป็นเพลงที่นานมากแล้วแต่ก็เพิ่งมาฟังนะ Wanna say I wish I to you drunk text at the midnight. อ้าวเปลี่ยนเฉย ทำไมมันเปลี่ยนอ่ะทุกคน อ๋อเน็ตเหรอ เฮ้ยมันเปลี่ยนหมดเลยอ่ะ โอ้ my god คือพี่นับฟังอยู่ไง พี่นับฟังอยู่ที่บ้านไงทุกคนนับเปลี่ยนเพลงของจี เฮ้ย
โคตรหา
โอเคเสร็จแล้วบอกนะจะได้ฟังเพลงต่อ
โอเคโอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
<laughs> จะไปร้องเพลงต่อแล้วนะ
บายบายแค่นี้แหละ
บ๊ายบาย
เออบายขับดีๆนะ
โอเค โอเคเราได้เพลงเรากลับมาแล้วทุกคน ไปนางฟ้ากับควายเลยแล้วกันชอบ นางฟ้าองค์หนึ่งกำลังหลงทางหัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง So long, I Mr. Love, Mr. Love, I have nobody, I have nobody. All of my own. So การขับรถของเราจะขาดเพลงนี้ไปไม่ได้นะฮะ Recap MV แบบไม่มีนับ <laughs> และไม่เปิดประทุน และพวงมาลัยขวา จากใจที่หมดหวังกับความรักที่เคยมีจากคนที่ไม่มีค่าน่าสนใจแต่เธอเข้ามาทำ
ให้รู้ว่าความรักแท้
มันดีจริงมันดีสักเท่าไร แค่ได้มองรอยยิ้มนั้นได้อยู่ด้วยกันแม้จะไกลแค่ไหนขอแค่ได้อ้าว ฮ่า ฮัลโหลครับมา
เดินทางแล้วเหรอลูก
ใช่นี่จะออกมาสักพักแล้ว
เดิน อ๋อใกล้ๆถึงแล้วเหรอ
ยังครับอีกประมาณชั่วโมง40
Love you เออ
Love you love you love you บ๊ายบายก็คือมามา โทรหานะครับ <laughs> อ่ะ กลับมา ฉันจะทำอย่างไรถ้าไม่มีเธอโอ้โอ้
เธอคือท่วงทำนองที่อ่อนหวาน
โอเคครับทุกคนก็คือแวะเติมน้ำมันหนึ่งที ซื้อกาแฟสักหน่อยยังไม่ถึงเลยเหลืออีกตั้งแบบ50 นาทีนะ จะบอกว่านับอะชอบบ่นจีไว้ว่า จีเป็นคนไลฟ์สไตล์เยอะก็คือระหว่างทางหรือว่าเวลาไปไหนมาไหนจีจะชอบแวะ แวะนู่นแวะนี่แวะ ไปเรื่อยแล้วก็ก่อนออกจากบ้านเลยก็จะทำนู่นทำนี่ทำนั่นก่อนออกจากบ้านต้องแบบทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่โชว์ถึงความไลฟ์สไตล์ ก็คือช้าแหละ ก็ชิวๆไงเราไม่ได้รีบปะ โอ้แสงตอนนี้กำลังสวยเลยนะโทรไปอะฮัลโหล
เป็นไงมั่งเหลืออีกกี่นาที
เหลืออีก45 นาทีเพราะว่าจี แวะเติมน้ำมัน
อ๋อโอเคโอเคได้ถึงแล้วบอกแล้วกันนะเราก็กำลังจะไปทำข้าวให้หมาแหละ
โอเค
โอเค
บาย นั่นแหละทุกคน <laughs> ก็คือนับจะเป็นคนที่ทำอะไรเร็วมาก ชุบชับชุบชับชุบชับรีบอะเป็นคนรีบ ส่วนจีก็จะแบบชิวๆก่อนออกจากบ้านก็แบบเฮ้ยขอหน่อย <laughs> ขอกินนั่นหน่อย ขอกินน้ำก่อน ขออะไรเงี้ยนับมันจะไม่ได้นะ มันจะแบบพุ่งตัวออกไปแล้วไปหิวน้ำบนรถแทนนะทุกคน ก็เลยคิดว่าแบบจีน่าจะ work กว่า โอเคครับ 45 นาที กับ Golden Hour นะทุกคนดูแสงดูแสง ได้เจอกันเพื่อน
ได้
นับ เฮ้ยจริงๆแล้วอยากบอกว่าจีกับนับมี plan กันที่อยากจะทำ road trip ไปเหนือ แต่คราวเนี้ยอยากจะพาหมาไปด้วยเลยไม่แน่ใจว่าถ้าใครมีโรงแรมสามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับสำหรับ โรงแรมที่แบบ pet friendly คือจะขึ้นเหนือไปแบบไปน่านไปอาจจะแม่ฮ่องสอนด้วยแล้วก็เชียงใหม่เชียงรายคิดว่าจะเป็น road trip ประมาณ10วัน ก็เดี๋ยวลองดูว่า จะมีที่พักไหนที่สามารถพา น้องหมาไปได้ เพราะว่าต้องพาแพนเตอร์ไปด้วยเพราะมันหลายวันเกินไปนะ40 นาทีทุกคน ใกล้ถึงแล้ว อีกแค่5 นาทีนะทุกคน จะบอกว่าครั้งนี้จีมานอนบ้านเพื่อนนะครับที่เป็นคือมาสร้างบ้านอยู่ที่นี่แล้วก็ก็เลยมานอนบ้านเพื่อนเพราะว่าประหยัดแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเพื่อนจีเปิดเขาเรียกว่าอะไรเหมือนรีสอร์ทเล็กๆไว้นะปรานบุรีก็คือมันมีประมาณ 5-6 หลังจีเคยมาเพื่อนแล้วคือ book out ก็คือแบบชิลมากชื่อบ้านอิงปลานนะครับก็ลองดูได้ว่าตอนนี้เขาเพิ่งทำสระว่ายน้ำใหม่ก็คือจีมองว่าเป็นที่ที่แบบเพื่อนๆมาชิลกันได้นะ ครั้งที่แล้วเราก็มากันประมาณ 5-6 คู่แล้วก็เหมือน book out ไปเลยมันก็คือชิลกว่า หรือว่าครอบครัวก็ได้จริงๆเขาก็ target ครอบครัวค่อนข้างชัดเพราะว่ามีสระว่ายน้ำมีอะไรเงี้ยไม่ต้องออกไปไหน แล้วก็เดินข้ามถนนแค่แบบ1เลนแล้วก็คือถึงทะเลเลยแต่ว่าครั้งนี้ก็คือมานอนบ้านเพื่อนนะครับ เย้ตอนนี้ 6:10 น.จริงๆการมาปราณบุรีหัวหินก็ถือว่าไกลนะสำหรับคนที่อยู่แบบ โซนในเมืองหรือว่าแจ้งวัฒนะหรือว่าอะไรที่เป็นฝั่งที่ไม่ใช่ฝั่งธนนะ ขนาดจีขับมาจากพระราม2ซึ่งแบบถือว่าก็ใกล้แล้วนะ ยังใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงเลย มาถึงกินข้าวเย็นพอดี เพื่อนๆสั่งไว้แล้วนะครับ
ชับชุบชับ ชุบชับชุบชับ
โอเคตรงนี้ไม่มีรถนะครับเดี๋ยวจะ นี่หันให้ดูก็คือตรงนี้เลยเห็นป่ะ คือชิลมากนะก็คือบ้านอิงปานก็คือได้บรรยากาศนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอยู่เส้นเดียวกันชิลมากบรรยากาศตรงนี้อีก700 เมตรนะถึงแล้ว นี่บ้านอิงปานอยู่นี่ นี่บ้านอิงปานคืออันนี้ ใกล้ๆกันเลยก็คือได้วิวเดียวกันอย่างที่บอกนะครับ ถึงแล้วบ้านเพื่อนจีเองโย่ วู้ <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ